โฟกัสสิ่งนี้โบเมลดาโพสต์รูปเป่าเค้กวันเกิด แต่วาดรูปหัวใจเน้นๆ ของขวัญจากคนที่รักมาก เป็นบรรยากาศงาน birthday party ที่เรียบง่าย แถมยังอบอุ่นดีต่อใจไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับโมเมนต์สุดพิเศษ เนื่องวันคล้ายวันเกิด ของโบเมลดาสุศรีนางเอกสาวชื่อดังในวัย ยี่สิบหก ปีบริบูรณ์ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพถ่ายช่วงเวลาแห่งความสุข ลงบนอินสตาแกรม แอทโบ underscore เมลดา ซึ่งเป็นช็อตที่เธอกำลังยิ้มแก้มปริเพราะเค้กและเทียนแท่งโตที่ถูกนำมาเซอร์ไพรส์ตรงหน้า พร้อมกับเขียนแคปชั่นบรรยายว่า four June twenty twenty-two twenty-six years old I'm so happy girl เท่านั้นยังไม่พอเพราะในภาพดังกล่าว โบเมลดายังได้ใช้สีชมพูวาดรูปหัวใจดวงโตๆเน้นไปที่บริเวณข้อมือ ซึ่งสวมนาฬิกาแบรนด์หรูเอาไว้ด้วยเช่นกัน และถึงแม้เจ้าตัวจะไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้ให้ของขวัญชิ้นนี้ แต่ด้วยสัญลักษณ์รูปหัวใจ ก็ทำให้บรรดาชาวเน็ต และแฟนคลับเดาได้ไม่ยากว่าน่าจะเป็นของขวัญจากอาเล็กธีรเดชหวานใจสายเปย์แน่นอนอีอีขอขอบคุณภาพโบ underscore เมลดาเล็กธีรเดชภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ